ถ้าใครมีแผนอยากไปทำศัลยกรรมต้องดูคลิปนี้แบบห้าม skip เลย แล้วจำเป็นไหมว่าแบบอุ้ยจะต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ถึงจะเข้าเกาหลีได้
หมอเก่งสาม part หลักๆนะคะหนึ่งตาสองจมูกสามโครงหน้าที่ไทยก็คือลืมไหมไว้ในจมูกหนู
คือลืมไหมไว้ในจมูกหนู
มันดูยากสำหรับคนทั่วไปจริงๆแล้วอ่ะง่ายมากเจ้ตอนเจ้มาก็ง่ายมากจริงๆเพราะฉะนั้นหลังทำอ่ะวิ่งเลยเอางี้ดีกว่า
เฮ้ย มันไม่ต้องพักฟื้นเลยเหรอเคสที่เหมือนลูกค้าละเมอมาต่อยกับหมออะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้า เขานั่งขึ้นมาแล้วก็แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาจำไม่ได้ด้วย
จริงเหรอ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับพราวในช่องพราวฟ้าเคเคนะคะ และตอนนี้เรามีแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ค่ะ นั่นก็คือน้องพลอย
สวัสดีค่ะชื่อพลอยนะคะเป็นที่ปรึกษาศัลยกรรมเกาหลีของโรงพยาบาล The Plus Plastic Surgery ค่ะโอ้ดูทางการวะ
โอ้โห ทางการมาก พอฉันพาน้องพลอยมาแล้ววันนี้ทุกคนคาดหวังได้เลยว่าจะต้องได้รับความเป๊ะปังกลับไปแน่นอน
อืม
ได้บินลัดฟ้ากันแน่นอนนะคะ
ลัดฟ้าได้เป็นสาวเกาหลีกันทั่วหน้าอืม
ใช่หลายคนคงเห็นแหละ เพราะว่าพาเคยทำคลิปกับน้องพลอยตอนที่พาไปทำตาที่เกาหลีเราไปเที่ยวกันที่ไหนนะลอตเต้ปะ
อืม ใช่ลอเต้ไปทุกที่ไปใส่ชุดแบบฮันบก
เออพาทัวร์แล้วหนึ่งดูแลประดุจญาติมิตรนะคะ
อืม
ถ้าใครมีแผนอยากไปทำศัลยกรรมต้องดูคลิปนี้แบบห้าม skip เลย แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พาด้วยนะ ยังไงคะน้องสาว อันนี้น้องงงอยู่การทำ YouTube ของเจ้ก็คือการด้นสด เราจะมาถามคำถามไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้น้องตอบตามความเป็นจริง
ใช่ถามเจ้ว่ามีสคริปต์ไหมเจ๊บอกไม่มีพูดจริงเท่านั้น
อ่าแต่ว่าวันนี้เราจะมีโปรโมชั่นให้ทุกคนอยู่ฟังรอฟังโปรโมชั่นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เฉพาะคนที่ดูคลิปเจ้เท่านั้น
ลิงก์ที่แอดไปสอบถามปรึกษาน้องพลอยนะคะ เดี๋ยวพาจะใส่ไว้ให้ตรงใต้ description ด้านล่างนะกดแอดมาได้เลย
อืม
แล้วก็ปรึกษากับน้องพลอย คอย standby ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงจริง
จริง
ดึกๆดื่นๆก็ยังตอบอยู่
ตอบเองนะทุกคนตอบเองทุกคนอาจจะช้าบ้างแต่ว่าพลอยกับคุณหมอคิมอะ consult ให้เองทุกคนเลยรายคน
แต่รบกวนทุกคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาจะมีคำถามเหมือนข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรเงี้ย ก็อยากให้ตอบให้ละเอียดก่อนที่จะแบบว่าไปขั้นตอนต่อไปเพื่อจะได้
ใช่
consult กันอย่างถูกต้องด้วย หลายคนคงอยากรู้แล้วแหละว่า เอ๊ะ จะต้องเตรียมตัวยังไง ฉันอยู่ที่ไทยฉันอยู่แบบประเทศอื่นใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันดูยากสำหรับคนทั่วไปจริงๆแล้วอ่ะง่ายมากเจ้ตอนเจ้มาก็ง่ายมากจริงๆคือยิ่งถึงมือเราแล้วอ่ะง่ายมากแค่
ใช่
add ไลน์ add มาเนาะ consult กันเสร็จเรียบร้อยโอเคตกลงทำปุ๊บพลอยมีทีมงานดูแลให้ตั้งแต่แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนจบเลยก็คือแค่พลอยก็จะมีแบบขอข้อมูลสำคัญสำคัญไม่ว่าจะทำเอกสารอะไรการขอเข้าประเทศหรือว่าเรื่องเออจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมหรือว่าจะเป็นใน part ของการศัลยกรรมคือเราทำให้ทั้งหมดเลยนะคะแค่เตรียมเงินใช่แค่เตรียมเงินมาคือจบเตรียมเงินเตรียมใจเตรียมรับความสวยปังเท่านั้นจบเลย
แค่นั้นเลยเหรอ จริงเหรอ แล้วแบบบางคนกังวลนะถ้าสมมติแบบ เฮ้ย เราจะติดที่ตมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋ออ๋อใช่ใช่ลูกค้าส่วนใหญ่กังวลก็คือโรงพยาบาลเราจะมีเอกสารนะคะเหมือนเป็นเอกสารเชิญเพื่อเข้าเกาหลีเพื่อมาทำศัลยกรรมกับที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลถ้าใครติดตมก็คือปึ้งยื่นเอกสารไปเลยฉันมาทำศัลยกรรมจบนะ
เคยมีไหม
ไม่มีเคสที่ไม่ให้เข้าแต่ว่ามีเคสที่แบบว่าตมเชิญเข้าเหมือนกันอย่างเช่นแบบเออเขาใส่ชื่อนามสกุลผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือตมก็จะมีการแบบเชิญเข้าไปถามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเรามีเอกสารครบทางทีมพลอยเนี่ยจะเตรียมเอกสารให้ครบเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลได้เข้าประเทศแน่นอนค่ะ
โอเคคราวเนี้ยเอกสารคร่าวๆที่เขาต้องเตรียมมีอะไรบ้าง
พาสปอร์ตเนาะรูปภาพแล้วก็เอ่อมีข้อมูลส่วนตัวที่พอจะมีแบบลิงก์ให้กรอกมาข้อมูลส่วนตัวพวกแบบวันเดือนปีเกิดพักที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีน้องทีมงานดูแลให้ตลอดไม่มีอะไรเยอะ
แล้วจำเป็นไหมว่าแบบอุ้ยจะต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ถึงจะเข้าเกาหลีได้บางคนแบบกลัวไงฉันก็แบบมี budget แค่แบบจะไปทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องมีประมาณเท่าไหร่เขาถึงให้เข้า
no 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 เขาไม่เขาไม่ตรวจสอบ statement เราสิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือเราไปพักที่ไหนไปพักกี่วันมาทำอะไรแค่นี้หลักๆเลยที่เขาจะแบบถามเรา
อ๋อ ปกติเกาหลีเป็นฟรีวีซ่าอยู่แล้วปะ
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนเป็นฟรีวีซ่าเดี๋ยวนี้จะต้องลง
คนไทยสามารถเข้าได้
เค อี ที เอ อย่างที่ทุกคนรู้
การลง เค อี ที เอ อ่ะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดก็คือเหมือนกรอกไปตามตามหน้าของเขาว่าผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ก็ตอบกรอกไปเรื่อย
ก็ใช้เวลา process สักประมาณ สามถึงห้า วันอยู่นะตอนที่พาเข้าเกาหลีไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะไปพรุ่งนี้แล้วมากรอกวันนี้ไม่ได้นะคะ sis
ๆไม่ได้นะคะ <laughs> อย่าจองตั๋วมั่ว
ต้องมีเวลาเตรียมตัวนะคะ
ทุกคนแค่มี plan ว่าฉันจะไปทำวันที่หนึ่งกับวันที่เจ็ดนะเรามี plan แล้วเราก็มีดูดูพวกแบบโรงแรมว่าเราอยากอยู่ที่ไหนเพื่อเอาเอาที่อยู่โรงแรมมาแค่นั้นพออนุมัติแล้วเราถึงค่อยไปจองเออเราจะได้ไม่เสียตังค์ฟรีนะคะ
อ๋อโอเค ไม่เสียตังค่าตั๋วฟรีตอนที่พาวตัดสินใจไปทำตาที่เกาหลีคือพาวอ่ะก็ได้มีการไป
ถูก
consult กับโรงพยาบาลอื่นๆก่อนแต่ที่พาวตัดสินใจทำที่โรงพยาบาล
อืม
The Plastic Surgery พาวก็ต้องขอบอกว่าตอนที่พาวไปคุยกับคุณหมอคิมเนี่ยเขาดูใจดีมากแล้วคือเขาให้คำปรึกษาได้อย่างตรงจุดเขาไม่มานั่งแบบว่า
อืม
จะต้องทำนู่นจะต้องทำนี่คือเขาบอกว่าอันเนี้ยทำแล้วสวยอันเนี้ยทำแล้วไม่สวยคือไม่ยัดเยียดคุณหมอคือมีความใส่ใจลูกค้าดูมีเวลาให้กับการ
อืม มาก
consult บุคคลนั้นๆน่ะ
ถามจนกว่าคนไข้จะสบายใจที่นี่เป็นโรงพยาบาลที่คุณหมออะมาเปิดเองคุณหมอคิมมาเปิดเองเป็นโรงพยาบาลที่ private มากๆสำหรับลูกค้าที่แบบว่าต้องการการดูแลแบบเป็นพิเศษงานที่แบบว่าดีจริงๆเพราะฉะนั้นเราแตกต่างจากที่อื่นไม่ว่าจะเรื่องของ service เรื่องของฝีมือคุณหมอซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์ที่สอนหมอเกาหลีอีกทีหนึ่งอันนี้บอกเลยขายตรงๆไปเลยถ้าเกิดว่าใครผิดหวังที่ไหนมาไปทำที่ไหนมาแล้วไม่จบพลอยรับรองว่ามาจบที่นี่แน่นอนอืม
จริงเพราะพาวทำตาที่ไทยข้างเดียวเนี่ยสองรอบสามรอบด้วยมั้งไม่ใช่สองรอบไม่หายมันยังคงเป็นสามแฉกเหมือนเดิมแต่พาไปจบที่คุณหมอคิมแต่ที่โรงพยาบาลเนี้ย
อืม อืม
มีทำอะไรอีกบ้าง
จริงๆที่โรงพยาบาลเราทำศัลยกรรมครบวงจรนะ
ครบวงจรแล้วหนึ่ง
ตาหูจมูกปากโครงหน้าฉีดไขมันหน้าอกดูดไขมันคือเราทำทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเวลาทุกคน add ไลน์มาเนี่ยแล้วเห็นพลอยตอบไปเนี่ยการที่ทุกคนส่งรูปภาพมาส่งข้อมูลมาเนี่ยก็คือพลอยเอาไปให้คุณหมอคิม consult เองโดยตรงเลยนะ ก็คือสิ่งที่ได้ก็คือเหมือนแบบได้นั่งคุยกับใช่
มาจากปากคุณหมอเลย
เหมือนได้นั่งคุยกับหมอเลยจริงๆแค่มีพลอยเป็นตัวกลางในการแบบแปลภาษาให้
แต่จริงๆคุณหมอเขาเก่งเรื่องไหนมากที่สุด
คุณหมอเก่งสาม part หลักๆนะคะหนึ่งตาสองจมูกสามโครงหน้า ปกติเนี่ยคุณหมอศัลยกรรมที่เกาหลีเขาจะเก่งเป็นเหมือนแบบอย่างเดียวทำจมูกอย่างเดียวทำตาอย่างเดียวทำโครงหน้าอย่างเดียว
อืม
แต่คุณหมอคิมเนี่ยเริ่มด้วยการเรียนทำศัลยกรรมโครงหน้า พอจบโครงหน้าปุ๊บไปต่อจมูกต่อเหมือนไปเรียนต่อเฉพาะทางด้านจมูกต่อแล้วไปเรียนต่อเฉพาะทางด้านตาจบที่อเมริกานะคะที่มหาลัยฮาร์วาร์ดเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบเราทำกับหมอศัลยกรรมที่เขาออกแบบทั้งโครงหน้าได้ออกแบบทั้งจมูกได้ออกแบบทั้งตาได้เนี่ยในคนคนเดียวอ่ะเขามีภาพในหัวให้เราแล้วว่า
อ๋อ โอ้ เขามีภาพรวมเนาะ
เออว่าเราอยากว่าเราอยากจะได้หน้าแบบเนี้ยเขาจะคิดมาแล้วสามอย่างรวมกันว่ามันมันเป๊ะอ่ะมันออกมาแล้วมันละมุนมันเข้ากันทั้งหน้าโดยที่คนคนเดียวออกแบบให้อะไรอย่างนี้
แต่เขาถ้าเขามีเล็บในใจแล้วเขาอยากทำแบบเนี้ยสามารถทำตามเลยได้ไหม
ได้นั่นเป็นสิ่งที่คุณหมอคิมเก่งมากที่สุด <laughs> บอกเลยคุณหมอคิมแกะ ref เก่งมาก
จริงเหรอ
ถ้าทุกคนเนี่ยไปดูในเพจเรานะทุกคนจะเห็นว่าจมูกของคนไข้เราแต่ละคนอะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าความสวยของคุณหมอคิมอะคือความสวยที่คนไข้ชอบ
อืม ต้องการ เธอฉันอยากรู้ แบบว่าไปอยู่คลินิกคุณหมอเนี่ยทำไมถึงแบบให้ความเชื่อใจคุณหมอขนาดนี้น้องพลอย
ส่วนตัวหนูเป็นลูกค้ามาก่อนเป็นคนไข้มาก่อนทุกคนหนูเอาหน้าไปฝากไว้ที่คุณหมอคิมมาก่อนก็คือเมื่อตั้งแต่หกปีที่แล้วเลยหนูทำจมูกที่ไทยเน่าเหมือนที่หนูเคยเล่าให้เจ๊ฟังอะหมอที่ไทยก็คือลืมไหมไว้ในจมูกหนู
อืม เออ อ๋อ
คือลืมไหมไว้ในจมูกหนูแล้วแบบเหมือนแบบมันเน่ามันมีหนองเราก็เจาะหนองออกอ่ะอีกสองเดือนเน่าอีกแล้วบวมอีกแล้วมีหนองออกอีกแล้วเจาะหนองออกอ่ะอีกแล้ววนๆอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วก็ไปเกาหลีแล้วตอนนั้นอ่ะเขายังไม่มีเหมือนการตลาดที่ไทยเลยด้วยซ้ำเขายังแบบไม่มีคนมาดูแลเรื่องนี้เราก็แบบหาข้อมูลคุณหมอตึ๊ดๆเรามีโจทย์ด้วยว่าเราจะแก้แบบไม่พักจมูก
อืม
เพราะว่าเราอ่ะรู้แล้วที่ไทยเราแบบปรึกษาศึกษาปรึกษาหมอที่ไทยมาแล้วแหละว่าถ้าหนูจะแก้เลยอ่ะได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าจมูกหนูมันเน่า
ฮะ โอ
มันแบบเป็นหน้องแล้วมันต้องถอดพักหนึ่งปี
อืม
โจทย์หนูคือต้องแก้ให้หนูเลยโดยที่ไม่ต้องถอดพักหนึ่งปีซึ่งหนูคุยกับหมอคิมแล้วหมอคิมบอกว่าได้เธอมาเลยแล้วเขาทำได้อ่ะเขา
แล้ว
make it happen นะทุกคน
จริงเหรอแล้วแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมหลังจากที่ทำ
ไม่มีเลยหนูอยู่กับจมูกนั้นอ่ะมาห้าปีเดี๋ยวหนูจะแปะรูปให้ดูแล้วเดี๋ยวพอให้ดูว่าตอนมาแก้กับคุณหมอแล้วเป็นยังไงมันสวยแล้วมันดีเลย
อันนี้คือดั้งสุดท้ายที่คุณหมอทำให้ปะ
อันนี้คืออันใหม่ที่เพิ่งสอยมาเมื่อสามเดือนที่แล้วค่ะ
เอาอีกแล้ว มันเป็นเพราะอะไรล่ะ
มันเป็นเพราะว่าเบื่อทรงเก่าแค่นั้นเลยก็เลยอยากเปลี่ยนทรงอืมก็เลยอยากเปลี่ยนทรงแค่นั้นมันไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกคนแต่ว่าแบบโลดแล่นอยู่ในวงการนี้ไงแล้วก็แบบ
อยากเปลี่ยนทรง อ่ะ
ฉันไม่ชอบหน้าธรรมชาติแล้วอะฉันอยากได้หน้าที่แบบมันแบบตะโกนไปเลยว่าทำมาอย่างเงี้ย
<laughs> ฉันอยาก อยากรู้ค่าใช้จ่ายคร่าวๆถ้าสมมติอยากทำจมูกอะ
ราคาสำหรับเคสแรกนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับเคสแก้เริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ไม่แพงนะ
เออถามเจ๊พาวสิแพงไหมราคาเนี้ย
<laughs> จากราคาจมูกที่แก้และราคาจมูกใหม่และบินไปทำไกลถึงเกาหลีราคานี้สำหรับพาวถือว่าไม่แพงเพราะว่าดั้งพี่ที่ทำที่ไทยมันแพงกว่านั้นอีก
อืม สองเท่าว่าไป
สองเท่าห้าแสน
อืม
ห้าแสน ถอยรถได้
จริง
ถ้าทำหน้าอก
ทำหน้าอกนะคะ เริ่มต้นที่ สามแสน บาท
เป็นนวัตกรรมอะไร
ทำหน้าอกเนี่ยทำหน้าอกเทคนิคไร้เลือดนะคะที่นี่
ฮะ
งง งง เทคนิคไร้เลือด ก็คือคุณหมออ่ะ มันมีแหละ เปิดกรีดแผลมีเลือดปุ๊บ คุณหมอจะหยุดเลือดเร็วมาก ห้ามเลือดปุ๊บไม่ให้ระหว่างการผ่าตัดอ่ะเลือดไหลเลย
แต่มันทำจุดเดียวปะจุดเดียวปะตรงใต้นมเหรอ
ที่นี่เปิดแผลสามจุดได้ค่ะ คนไข้เลือกเอง
อ่า
ใต้ราวนม รักแร้ แล้วก็รอบปานนม คุณหมอทำเทคนิคไหลเลือดใช่ไหม ก็คือคนไข้อ่ะไม่มีเลือดออกเยอะระหว่างผ่าตัด เพราะฉะนั้นหลังทำอ่ะวิ่งเลย
เฮ้ย
เอางี้ดีกว่า
มันไม่ต้องพักฟื้นเลยเหรอ
ลูกค้า จริง ไม่ต้องนอน
เธอทำนมมันมันเหมือนแบบรถสิบล้อทับเราไหม
no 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 ที่นี่ไม่มีอะรถสิบลงสิบล้ออะไร มอเตอร์ไซค์จักรยานเท่านั้นอะท้าให้ลูกค้าพลอยนะ ใครดูลูกค้าพลอยใครทำนมมานะ มาคอมเมนต์ได้เลยว่าเจ็บไหม ไม่เจ็บเลย และที่สำคัญไม่ใส่สายเดรนด้วย ที่เกาหลีเขาก็จะแบบมีชุดให้ใส่ปุ๊บเหมือนล็อกหน้าอกไว้ให้มันแบบพยุงอะให้มัน
อืม
support หน้าอกเราเนาะ ไม่ช้ำเลยด้วย
อืม
รอบรอบอกเราอะ
เจ้เหนื่อยมากทำหน้าอกเจ้รู้สึกว่ามันมันแบบ
เหมือนตายอะเออ
ลุกไม่ได้มันลุกไม่ได้เจ็ดวันอะทุกคนมันลุกเองไม่ได้ต้องมีคนแบบคอยประคองเพราะว่ามันเหมือนมันหนักอะเนาะ
จริงจริง
ถ้าโดนอ่ะมันก็อุ้ยแล้วมันสะดุ้งอ่ะเหมือนโดนแล้วมันสะดุ้งต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันในการพักฟื้น
แต่คนส่วนใหญ่ที่ไปเกาหลีเจ้เห็นเขาชอบมีแบบ ผ้าพันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาทำอะไรวะลูกสาว
เยอะคนเกาหลีอะเยอะแบบนั้น หมายถึงว่าหมอเกาหลีคือเขาเครื่องเยอะเขาเครื่องเยอะเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องมี
ฮะ อ่ะฮะ
สมมติว่าทำโครงหน้าเนี่ย เขาก็จะต้องใส่ที่รัดหน้าเพื่อ support ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นใส่เฝือกที่ตาบล็อก คือเขามีเขามี
โอ๊ย
prop เยอะ เพื่อที่จะ support ร่างกายเรา คือการที่เห็นเขาแบบเป็นมัมมี่คือเขาทำหลายอย่าง
แนะนำให้ทำแบบนั้นไหมหรือว่าเลือกทำเอา
จริงๆขึ้นอยู่กับความไหวของแต่ละคน budget ด้วย แล้วก็สภาพร่างกายสภาพจิตใจ
อืม
ลูกค้าพลอยเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งคือเขาชอบที่จะแบ่งทำ เขาชอบที่แบบเจ็บเล็กๆเออแต่เจ็บบ่อยๆ
สบายสบายเนาะ
การที่เราทำวันเดียวกันพร้อมกัน แปลว่าทุกอย่างที่ทำอ่ะมันก็หายพร้อมกัน เขาก็เจ็บแค่ทีเดียวเขาไม่ต้องทำอีกแล้ว
อืม
คือต้องมีเวลาสักแบบเจ็ดวันสิบสี่วันในการที่จะต้องแบบชุบตัวนิดนึง
ชุบตัว
เขาต้องใช้คำว่าชุบตัวเออ
ไปบินไปชุบตัว
เรียกว่าใช้บินไปชุบตัว ก็
เออ
แล้วแต่ชอบ แล้วแต่คนชอบเลยจริงๆแล้วอ่ะ
ลูกค้าคนหนึ่งอะไปอยู่กับน้องพลอยนานสุดกี่วัน
โอ้ยอยู่กันเป็นเดือน
เป็นเดือนเป็นเดือนนี่คือทำทั้งร่าง
อืม อ่าแบบอยู่เขาทำเยอะเขาก็จะอยู่เป็นเดือนหน่อยบวกกับเขาเที่ยวด้วย ขั้นตอนในการทำศัลยกรรมจะเสร็จภายใน สิบสี่ วันนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าแบบว่าทำทั้งร่างเลย แบบทั้งร่างเลยจริงๆหน้าองค์หน้าอกด้วยอย่างเงี้ยพลอยก็จะแบบสักหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ดูแลกันกลับไทยไปมันจะได้แบบ
สบายสบายไม่มีปัญหา
เออสบายๆไม่มีอะไรแล้ว
เราอยากรู้คำถามนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับความปลอดภัยของคนไข้ด้วย
อืม
เรื่องของการวางยาสลบมันยังไงคะ
อืม เรื่องของการวางยาสลบนะคะ โรงพยาบาลเราเนี่ยมีวิสัญญีแพทย์หนึ่งต่อหนึ่งทุกคน แล้วก็การวางยาสลบเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับการผ่าตัดโครงหน้าหรือทำหน้าอก เราจะใช้การวางยานอน เช่นทำตาพี่พาวางยานอนจำได้ไหมมันเบามาก
วางยานอนประมาณ นอนนอนไปกี่นาทีได้
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วทำเร็วมาก
เออทำตาทำจมูก หรือว่าฉีดไขมัน หรือว่าเออดูดไขมัน เราจะใช้วิธีการวางยานอน หลับแต่หลับตื้นๆ หลับในที่นี้คือคนไข้อยู่กับเราตลอด
หลับ หลับจะเหมือนว่าเวลาคุณหมอถามก็เหมือนได้ยินตอนที่พาวทำมารู้สึกว่าแบบฉันไม่เจ็บแต่ฉันยังตอบโต้คุณหมอได้แต่ฉันหลับอยู่ในเวลาเดียวกันงงปะ
อืม เราได้ยิน เออ มันคือการวางยานอนนะคะทุกคน ก็คือคนไข้อยู่กับเราตลอด ถามอะไรคนไข้บอกได้ตลอด โอเค เจ็บไหม คือคนไข้จะสามารถแบบลืมตาหลับตาได้โดยที่เขาเขาจำไม่ได้ด้วยนะ มันดีกว่าการวางยาสลบไปเลยด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นการผ่าตัดที่เกี่ยวกับกระดูก ก็คือผ่าตัดโครงหน้าหรือผ่าตัดหน้าอกที่นี่จะวางยาสลบนะคะ เพื่อให้คนไข้แบบสบายกว่า หลับยาวๆไปเลยทีเดียว ไม่ต้องแบบรู้สึกแบบเออเจ็บเจ็บอะไร เพราะการทำกระดูกเนี่ยมันเจ็บกว่าการทำแบบ
ใช่ไหม
เล็กๆนุกๆ นิกๆ อืม
แต่ว่าถ้าสมมติลูกค้า request ว่าหนูไม่อยากรู้สึกตัวค่ะหนูขอสลบไปเลยอย่างนี้ได้ปะ
ได้ สามารถบอกได้แล้วก็วางยาสลบได้
<laughs> เพราะว่า พอน้องพลอยก็เคยบอกว่าเคยมีเคสที่เหมือนลูกค้าละเมอมาต่อยกับหมออะไรอย่างเงี้ย
จริง อันนี้จริง คือพออยากเป็นคนเข้าเคสกับหมอตลอดนึกออกปะ
อืม
แล้วคือแต่ก่อนตอนเจ๊พาเขาไปทำใช่ปะเขาแบบรัดตัวเลยรัดแขนรัดตัวรัดทุกอย่างแบบรัดหมดเลยกับเตียงนึกออกปะคือมันมีเคสแบบว่าวางยานอนไปแล้วเนี่ย
รัดไว้รัดแขนรัดขารัดหมดเลย
จิตใต้สำนึกเขาอ่ะมันสั่งให้เขาแบบสู้สู้สู้แล้วก็คือแบบดิ้นขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งขึ้นมาเลยนะ ขนาดเราอ่ะรัดแล้วอ่ะเขานั่งขึ้นมาแล้วก็แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ จริงเหรอแบบ
จริงเขาจำไม่ได้ด้วยเอาจริงๆคือเขาออกมาเสร็จปุ๊บหนูก็ถามเขาว่าแบบจำได้ไหมคือแบบในห้องผ่าตัดคือแบบปวดหัวมากแบบลุกขึ้นมาต่อยคือแบบเป็นนักมวยหรือเปล่าคะ
จริงเหรอ เออ
ใช่มันเหมือน
น้องพลอยอ่ะมาเล่าให้ฟังว่าเจ๊พูดว่าเจ๊ไม่เจ็บ
ตลอดเวลา
แต่ว่าแต่ฉันจะพูดทำไมเขาจะว่าไม่มีใครถามอ่ะคือฉันละเมอเธอ
ก็จะมีการอัดวิดีโอไว้ด้วยเพราะว่ามันมีเคสที่แบบว่ามันไม่ใช่แบบมันแปลกกว่านั้นอ่ะ
ได้ อ่า
ก็มีวิดีโออัดไว้ให้เพื่อแบบเราจะให้ลูกค้าดูว่าแบบ
เอาไปฟ้อง
เออ
ที่เก่าเลยเงี้ย
ไม่เชิงให้ไปฟ้องหรอกก็แล้วแต่เขา แต่เราก็จะแบบว่าให้ดูไงว่าแบบสิ่งนี้มันอยู่ในร่างกายคุณนะ มันแบบไม่เหมือนสิ่งที่หมอเขาเคยบอกคุณมาแบบเออเราผ่าออกไปแล้วเราเจอสิ่งนี้นะ
ช่วงโปรโมชั่นกันแล้วค่ะทุกคนมันยังไงคะเซสโปรแบบปังหรือเปล่า
ไหนไหน อ่ะไหนไหนก็แบบว่ามาออกช่องคุณพราวฟ้าแล้ว จะพลาดไม่ได้เราก็ต้องเอาโปรมาให้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้แล้ว
เออ
add ไลน์เรามา บอกว่ามาจากคุณพราวฟ้า
ค่ะ ดูช่องพาฟ้าอยู่ค่ะเราแอดมาสอบถามคุณพลอย
อืม พลอยให้ไปเลยที่พักฟรีทุกคน
โอ้ ที่ฉันไปฉันไม่ได้ที่พักฟรีมันไม่มีโปรนี้เกิดขึ้น
จ่าย จ่ายเต็มด้วย
เออจ่ายเต็มด้วย
ที่พักฟรีนะคะทำอะไรก็คือได้ที่พักฟรีตามยอดเงินที่ลูกค้าจ่าย อย่างเช่น หนึ่งแสนสามคืน สองแสนห้าคืน สามแสนสิบคืน อย่างนี้
อืม
ก็คือได้ไปได้เรื่อยๆ
ได้ไปเรื่อยๆตามยอดการใช้จ่ายเสริมสวยของเราน้องพลอยก็คือจะอยู่คอยดูแล
ถูกต้อง
ส่งร้านอาหารให้ ส่งที่เที่ยวให้อยากไปไหนเรียกรถรับส่งให้ดูแล
เรียกรถรับส่งให้ ถ้าว่างก็จะไปเที่ยวเป็นเพื่อน
ดูแลแบบดูแลจริงๆ แล้วคือน้องไม่อยู่เที่ยวกับพาจริงๆนะ เพราะตอนนั้นพางอนเสี่ยโบ๊ทให้เสี่ยโบ๊ทกลับไทยมาก่อนแล้วพาอยู่เที่ยวกับน้องเกาหลีเจ็ดวัน
อยู่คนเดียว
เออ
จริง
ที่จริงหมอบอกให้กลับบ้านได้แล้วแต่ฉันดื้อฉันยังไม่อยากกลับฉันอยากอยู่เที่ยวก่อน น้องก็คือมาดูแลตลอดเจ็ดวันเลยเธอทักมาสอบถามได้นะจ๊ะ
เราก็พาเที่ยว
อยู่ที่ description ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวลิงก์พาวจะแปะไว้ให้พลอย
ฝากงานนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากทำศัลยกรรมเกาหลีนะคะ ก็ฝาก The Plastic Surgery ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกได้ ถ้าใครที่ชอบความแบบงาน private งาน luxury การดูแลที่แบบเป็นพิเศษนะคะ ก็ฝากที่เราไว้เป็นหนึ่งในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ โดยมีตาคุณพราวฟ้าการันตีมาขนาดนี้แล้ว
เออมีตาฉันสวยปะเธอ ตาฉันสวยปังขนาดนี้นะเป็นการันตีแล้ว
เออ มีหน้าหนูการันตีมาด้วยเนี่ย
อ่ะถ้ามันไม่ดีจริงเขาไม่ให้น้องมานั่งทำคลิปกับเขานะ เพราะว่าความสวยมันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
แล้วมันก็อยู่ในเพจสวยไปวันๆด้วย เพราะฉะนั้นฉันต้องบอกต่อความสวยไปให้เหล่าซิส แล้วก็พี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ
จริง ต้องเลิศเท่านั้น
ต้องเลิศเท่านั้นต้องปังเท่านั้นไปตามกันนะจ๊ะ อยากได้ชิ้นไหนก็ปรึกษาน้องพลอยเลย
ชิ้นไหน
ชิ้นไหนจมูกตาปากนม ดูดไขมันหัตถการใดๆ มี exosome อย่างตอนนี้รีจูรันชาแนลอะไรเงี้ยได้หมด
มีหมด <laughs> มีหมดทุกคนครบวงจรนะคะอืม
เออ โอเค ก็วันนี้เท่านี้แหละเนาะน้องพลอย วันนี้เราลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณน้องพลอยนะคะที่มาแวะเวียนนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย